สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับโปรแกรม Scratch นะคะไปบ้างแล้วเนาะว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยมันเป็นโปรแกรมภาษาที่เราสามารถเรียนรู้และก็สร้างชิ้นงาน เช่นพวกนิทานนะคะที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ เป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นเกมดนตรีหรือเป็นศิลปะนะคะ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานนี้นะคะด้วยโปรแกรม Scratch ในรูปแบบของออนไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราอาจจะต้องติดตั้งลงเครื่องคอมนะคะ ทีนี้ก็ง่ายสำหรับผู้ที่อาจจะใช้ พวกมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ หรือว่ามีที่บ้านก็ไม่ต้องลงโปรแกรมเลยนะคะ วิธีการนะคะ อันดับแรกก็คือหนูเข้ามาที่ Google Chrome เนาะนะคะ Google Chrome เสร็จแล้วหนูก็มาค้นหาที่ Google นะคะ ค้นหาด้วยคำว่า Scratch นะคะ แบบนี้เนาะ นะคะ Scratch ตัวนี้ก็ได้นะคะ พอเราพิมพ์ Scratch แล้วนะคะ ก็จะขึ้นผลลัพธ์มาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะลิงก์แรกเลยนะคะ ก็คือ http:// นะคะ scratch.mit.edu นั่นเองนะคะหนูก็คลิกนะคะแบบนี้ พอมาหน้าแรกแล้วนะคะ ก็ถ้านักเรียนอยากจะลองดูก่อนว่าผลงานที่เขาได้ร่วมสร้างกันมานะคะว่า มีผลงานอะไรเด่นบ้างนะคะ ก็จะมีโครงการมีสตูดิโอนะคะ หรือ อาจจะเป็นโครงงานเป็นนิทานนะคะ นักเรียนสามารถ คลิกเข้าไปดูได้นะคะว่าเราลองไปดูผลงานเพื่อนๆดูก่อนเผื่อที่จะมีไอเดียเกิดขึ้นนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะพออันดับต่อไปนะคะ พอนักเรียนจะ เริ่มสร้างผลงานแล้วเนาะนักเรียนก็เข้ามาที่เข้าร่วม Scratch นะคะ เข้าร่วม Scratch นะคะ แล้วก็ create username ได้เลยนะคะครูก็จะ create username ครูจะลองใช้ชื่อเขาบอกว่าอย่าใช้ชื่อจริงนะคะ ครูก็ใช้ ขีดล่างเนาะ เป็น ก็ แน่นอนนะคะ ชื่อพวก username นะคะ ต้องห้ามซ้ำกับใครในโลก ฉะนั้นอาจจะต้องมีรหัสของตัวเองนะคะ ติดไปบ้าง ทีนี้รหัสผ่านนะคะ เราก็กำหนดรหัสผ่านครูขอไม่ใส่นะคะ ไม่ใช่ว่าขอไม่ใส่นะคะครูขอ ใส่แบบไม่ต้องให้ใครเห็นเนาะ เพราะว่ามันต้องเป็นความลับนิดนึงนะคะ โอเค ปึ๊บนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มต่อไปนะคะ จะบันทึกไหมนะคะ ไม่ต้องก็ได้นะคะ เลือก country นะคะ ประเทศ แล้วก็หาคำว่า Thailand นะคะ ต่อไป วันเดือนปีเกิดค่ะ ใส่ไปนะคะ วันเดือนปีเกิดของเราปีเป็นปีคศนะคะ เพศนะคะ ใส่ไป ที่อยู่อีเมลนะคะนักเรียนใส่ที่อยู่อีเมล ครูจะใส่เป็น Gmail นะคะ Gmail ของตัวเอง Create account เรียบร้อยนะคะปึ๊บเริ่มใช้งานเรียบร้อยนะคะ Welcome to Scratch Himeko 7855 เนาะเริ่มต้นใช้งานค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราก็เริ่มที่จะลองทดลองสร้างผลงานได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ